สวัสดีค่ะเด็กๆเจอกับครูพนัดดาสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ 10มาเรียนรู้เรื่องหนูทำได้ก่อนจะไปเรียนรู้เรื่องหนูทำได้ลูกมาร่วมกิจกรรมกับคุณครูครูจะมีเพลงมาฝากเพลงนี้มีชื่อว่าสวัสดีคุณครูเอาพร้อมนะคะเด็กๆเดี๋ยวว่าพร้อมคุณครูธีรวัฒน์พร้อมนะคะ1 2 3สวัสดีคุณครูที่รักหนูจะตั้งใจอ่านเขียนยามเช้าหนูมาโรงเรียนยามเช้าหนูมาโรงเรียนหนูจะภาคเพียรขยันเรียนเอ่ยค่ะเดี๋ยวมาร้องเพลงแล้วก็ทำท่าประกอบดูคุณครูอีกเที่ยวนึงนะคะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเด็กๆมาร้องเพลงพร้อมกับครูและทำท่าประกอบนะคะมากันเลยค่ะ สวัสดีคุณครูที่รัก หนูจะตั้งใจอ่านเขียนยามเช้าหนูมาโรงเรียนยามเช้าหนูมาโรงเรียนหนูจะภาคเพียรขยันเรียนหนูจะภาคเพียรขยันเรียนโอเคสนุกไหมคะเด็กๆโอ้เยี่ยมเลยค่ะ ค่ะสัปดาห์ที่ 10หนูทำได้ เดี๋ยวเด็กๆครูจะมีวิดีทัศน์การไหว้3ระดับตามครูนัทมาเลย
วัฒนธรรมการไหว้คือการแสดงความมีสัมมาคารวะอย่างหนึ่ง เป็นธรรมเนียมการทักทายและแสดงความเคารพต่อกัน การไหว้ทำให้ผู้ใหญ่รักและเอ็นดู คนที่พบเห็นต่างชื่นชม คำที่เรามักจะได้ยินเป็นประจำที่ใช้กล่าวชมผู้ที่มีสัมมาคารวะ และได้รับการอบรมมารยาทการไหว้ ว่า รู้จักไปลามาไหว้ หมายความว่าเมื่อพบกันก็ไหว้ทักทาย เมื่อจากกันก็ไหว้ลา พร้อมกล่าวคำว่าสวัสดี แต่ด้วยสาเหตุหลายประการที่ทำให้คนรุ่นใหม่ ให้ความสำคัญกับวัฒนธรรมการไหว้น้อยลง หรืออาจมองข้ามวัฒนธรรมการไหว้ไปบ้าง ส่งผลให้บางครั้งไม่รู้ความหมายหรือวิธีการไหว้ที่ถูกต้องว่าควรปฏิบัติอย่างไร การไหว้ที่ถูกต้องมีหลักปฏิบัติ 3 ระดับดังนี้
ระดับที่ 1 การไหว้พระ ได้แก่ การไหว้พระรัตนตรัย รวมทั้งปูชนียวัตถุและปูชนียสถาน ที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ในกรณีที่ไม่สามารถกราบเบญจางคประดิษฐ์ได้ โดยประนมมือขึ้นให้นิ้วหัวแม่มือจรดที่กลางระหว่างคิ้ว นิ้วชี้แตะที่เหนือหน้าผาก ก้มหัวให้หน้าขนานกับพื้น ค้อมหลังพอประมาณ ระดับที่ 2 การไหว้ผู้มีพระคุณและผู้อาวุโส ได้แก่ พ่อ แม่ ปู่ ย่า ตา ยาย ครู อาจารย์ และผู้ที่เราเคารพอย่างสูง โดยประนมมือขึ้นเช่นเดียวกันกับการไหว้พระ แต่นิ้วหัวแม่มือจรดที่ปลายจมูก นิ้วชี้จรดระหว่างคิ้ว ระดับที่ 3 การไหว้บุคคลทั่วไปและผู้เสมอกัน ให้ประนมมือขึ้น ก้มศีรษะลงเล็กน้อย นิ้วหัวแม่มือจรดที่ปลายคาง นิ้วชี้แตะที่จมูก ค้อมหลังพอประมาณ ส่วนการไหว้ผู้เสมอกัน ทั้งชายและหญิง ให้ยกมือขึ้นไหว้พร้อมกัน หรือในเวลาใกล้เคียงกัน
เด็กๆ คะไปอ่านคำพื้นฐานชั้นอนุบาล1นะคะ แล้วก็เด็กๆอ่านเสร็จไปทำใบงานกันเลยค่ะ
บัญชีคำพื้นฐาน ขาขออาขา ตาตออาตา มา มออามา
ใบงานสัปดาห์ที่ 10 หน่วยการเรียนรู้หนูทำได้ จุดประสงค์การเรียนรู้ให้นักเรียนรู้และเข้าใจมารยาทที่ดีในสังคม คำชี้แจงให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูก ภาพเด็กที่มีมารยาทที่ดีและระบายสีให้สวยงาม เด็กๆสังเกตดูนะคะ จะมีทั้งหมด2ภาพด้วยกัน ภาพที่1นะคะ เด็กกำลังยืนเข้าแถว เคารพธงชาติ ยืนเข้าแถวแบบนี้ เป็นมารยาทเปล่าคะ ถ้าเป็นมารยาทที่ดี นักเรียนขีดถูกตรงนี้เลยนะคะ ขีดถูกอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ ภาพต่อไปค่ะ เด็กๆยืนเข้าแถวเพื่อจะรอรับอาหาร แบบนี้เป็นมารยาทที่เปล่า ถ้าเป็นมารยาทที่ดี เด็กๆก็ขีดถูก แล้วก็ระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ อย่าลืมประเมินตนเองมาด้วยนะคะ เขียนชื่อนามสกุล ชั้นอนุบาล1 2และเลขที่ของตัวเองด้วยค่ะ ใบงานที่2ให้นักเรียนระบายสีภาพตามจำนวนตัวเลขที่กำหนด เด็กๆต้องมาดูตัวเลขก่อนนะคะ อันนี้เลขอะไรคะลูก เลข5นะคะ เลข5แสดงว่าเด็กๆต้องนับเป็ดไปจำนวนกี่ตัวคะ5ตัว 1 2 3 4 5 เสร็จแล้วเด็กๆก็ระบายสีจำนวนกี่ตัวคะลูก จำนวน5ตัวนะคะ เนื่องจากว่าตรงนี้เป็นเลข5เราจึงต้องระบายสีเป็ดจำนวน5ตัว ข้อต่อไปค่ะ เลขอะไรคะลูก เลข9นะคะ เลข9เขียนอย่างนี้นะคะ เลข9เลข9เด็กๆก็นับผึ้งไปจำนวนกี่ตัวคะ ต้องนับผึ้งไปจำนวน9ตัวนะคะ ตัวที่1อ้าวทำเครื่องหมายไว้ก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9ครบ9ตัวแล้ว เด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ข้อต่อไปค่ะ เลขอะไรคะลูก เลข4นะคะ เลข4เขียนอย่างนี้นะคะ เลข4เด็กๆก็นับขนมเค้กไปจำนวน4ลูกนะคะ1 2 3 4แล้วเด็กๆก็ระบายสีเลย ลูกที่1 2 3 4ระบายสีให้ครบจำนวน4นะคะ อย่าลืมประเมินตนเองมาด้วย และก็เขียนชื่อ ชั้นอนุบาล 1/2 แล้วก็เลขที่ด้วยนะคะ
เด็กๆ คะ เดี๋ยวเจอกันวันอังคารนะคะ สวัสดีค่ะ